มาครับทุกคนวันนี้ผมมาทำแกงกะหรี่เนื้อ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 กะหรี่หมู
พูดพูดพูดให้มาดิดิพูดอ่ะ พูดอ่ะให้มันเป็นคำดิ
แค่ทำกับข้าวโมโหอะไร
เออ
คือก็จะมีไฟต้องมี passion
เออ
พอมี passion แล้วมันจะมีไฟพอมีไฟแล้วจุดแก๊สขึ้นมาก็ติด
ดีเหรอ
ดี เวอร์ แล้วน้ำหม้อหยดมือกู
คนต้องโมเหรอ
มึงก็รู้อยู่ว่าคนนั่งตรงนี้ ทัพพียี่ห้ออะไรวะนะ
อะไรนะคะ
ตักลมจมูก
อ่าเตรียมตัว action
ไปครับ
รายการเอ่อกะละมังหม้อโอ่ง อี พี สุดท้าย ไป ไปพูดไป
มาวันนี้ออฟฟิศปองกูกลับมา
cut action อะลีลาความโดดเด่นมันต้องออกมาดิมึงอยู่กับ YouTube อีกเป็นพันเป็นหมื่นคน เปิดรายการมันต้องพุ่งทะยานออกมา
action คนวันนี้ครับผมจะกลับมาออฟฟิศปองกูยี่สิบสี่ครับผมครับ
ไม่ cut มึงพูดทับกับคำว่า action มันจะไปไปได้ไงนะเอาไหม
มาครับทุกคนวันนี้ผมมาทำแกงกะหรี่เนื้อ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 กะหรี่หมู
พูดพูดพูดให้มาดิดิพูดอ่ะ พูดอ่ะให้มันเป็นคำดิ
แค่ทำกับข้าวโมโหอะไร ทำกับข้าวเฉยๆ
ไป ไปดูหนังมา action พวกแบบไมเคิลเบย์พวกอะไรเงี้ยมันมันต้อง aggressive หน่อย
อ๋อพอไม่ได้ on คลิป YouTube ก็แรงแรงเยอะ
ใช่ใช่
ไม่วันนี้พอพี่กลับมาทำงานใช่ปะ
เออ
น้องๆจะได้มีแรงทำงานปกติผมมาทำของอร่อยให้กินนี่ดู
เดี๋ยวนะก่อนไปตรงนั้นนะมึงถามน้องๆก่อนแม่งไม่ได้หยุดกันนะ ไอ้ที่กูหยุดเอา
ก็ไป
on งานกูถ่ายงานตลอดเลยนะ
ก็นั่นแหละวันนี้ไงผมก็เลยกลับมาทำของที่จะเสริมพละกำลังให้ทุกคนดู
โอ้ย
แกงกะหรี่ใส่ฟักแล้วก็นี่เป็นเอ็นตุ๋นเอ็นแก้วนะอันนี้เนื้อตุ๋นผมตุ๋นไว้สามชั่วโมง
นี่เนื้อเหรอ
อันนี้เนื้อเป็นเนื้อสามชั้น
โอ้ยทำไมมัน สวยอย่างนี้ จริงๆไม่ต้องมีอะไรมีแต่กะหรี่ไปอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะ
ไม่ไหวหรอกออฟฟิศพี่คนเยอะกะหรี่แล้วไม่ไหวหรอก เริ่มทำเลยไป
เริ่มต้นยังไงบ้างไอโอม
เริ่มต้นเดี๋ยวเราก็คั่วพริกแกง
เอเนจีอ่ะ
เขาไปกินอะไรมาวะ พี่ขอปืนหน่อย
เฮ้ยปืน
ปืนยิงแก๊ส
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เจิ้งเอาไอ้ทัพพีมาด้วย
พี่โอแต่ตอนที่พี่โอเปิดบอกพี่โอไม่ได้บอกนี่จะมาเปิดบริษัทพี่ป๊อปอะ
มาเปิดมาจากบ้าน
ไม่ใช่พี่โอบอกว่าไม่มีคลิปแล้วก็เลยมาที่นี่
อ๋อ คือพอไม่มีอะไรก็มากันตรงนี้ไม่ใช่มาหาส้มจีนเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีในใจผมมีแค่คนเดียว
แต่เมื่อกี้มึงเรียกส้มจีนว่าแบบมึงอะ
อีกต้องจีนนะ
อีส้มจีน
ตัดออกเดี๋ยวตัดออกเพราะว่าเดี๋ยว
แสงสว่างแห่ง Pongkool ยี่สิบสี่และความมืดมนแห่งกะละมังหม้อโอ่ง
เพราะว่า ส้มจีนเขาดอมเขาเยอะแล้วเดี๋ยวผมโดนเราทำแป๊บเดียวเลยเพราะว่าผมเตรียมทุกอย่างมาหมดแล้ว
พี่โอ่งต้องทำแข่งกับเวลานะไม่งั้นพี่ป๊อปไม่ได้ชิมด้วยแล้วนะ
ทำแข่งกับเวลาคุณเหลือเวลาห้านาที
ไปเลยค่อยกลับมากิน
อ้าว
อุ้ย
นี่กูรอเลยเนี่ยไม่สั่งอะไรมาแดกด้วยนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ออกทีครับพี่ไปอินเดียมาดิ
ใช่
แล้วของอินเดียมีแกงกะหรี่ให้กินไหม
มึงรู้ไหมตอนที่มึงส่งเมนูมาพวกกูสามคนหันไปมองหน้ากันแบบ มึงได้ดูเทปอินเดียกูยังเอาแกงกะหรี่มาให้กูแดกเนี่ย
ไม่ใช่มันจะมันจะคนละอย่างครับอาจจะมีผงกะหรี่ของในอินเดียแต่ว่าผมไม่ได้ใส่มาซาล่าแน่นอน
อันนี้แกงกะหรี่อะไร
ปืนอ่ะ ปืน
เอาทัพพีมาด้วยนะ
ปืน
เนี่ยแหละการทำอาหารของเรา
ยิงมั้ง
มันอันนี้ไม่ต้องตัดออกนะคัดยาวๆเลยให้ดูข้างหลังเล่นไปเล่นเป็นคนโมโห
ปืนอยู่ไหน
เฮ้ย ในตัดเหรอ
เฮ้ยพี่โอ่ง
เออว่า
แล้วไหนๆมีตังไฟตังขายหมูทอดอีกปะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
หมูทอดโอ่ง
ไม่ใช่มันขายไม่ได้พี่อิมแพกอ่ะเขามีร้านค้าอยู่แล้ว
ไอ้แบงค์มีปืนป่ะ
ปืนจุดไฟ
มีปืนป่ะ
ปืนจ้องจะยิงตรงนั้นแพ้ปืนจ้องยิงมีสิคะ
นมโผล่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวติดเหลืองนะช่องมันติดเหลืองด้วยนะ
เอาพี่โอ่งสรุปใครทำ
ฉันอยากทำ
จุดเตาให้ละ การจุดเตาได้มีเคล็ดลับยังไงบ้างบอกคนดูหน่อย
ไม่มีครับแค่จุดแล้วก็จุดเลย
เฮ้ย
เอ๊ะทัพพียังไม่มาพี่
เคล็ดลับบางทีมึงไม่บอกเรื่องการจุดเตาเนี่ย คนดูทำไม่อร่อยเหมือนมึงแล้วนะ
จริง
จริงๆอันนี้ทำไม่ยากเลย
ยังไง
เครื่องแกงเนี่ยผมโขกมาจากบ้านแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู
จุดเตา
โอ้ จุดเตาก็คือเราต้องมี passion ก่อน คือก็จะมีไฟต้องมี
เออ
passion
เออ
พอมี passion แล้วมันจะมีไฟพอมีไฟแล้วจุดแก๊สขึ้นมาก็ติด
ดีเหรอ
ดี
ทำให้ดูหน่อยจุดไฟแบบมี passion
เออไหนปิดก่อนนี่ เฮ้ย ส่องกระจกส่องกระจก
ถ่ายลูกค้าปะเนี่ย
ไม่ใช่ลูกค้าด้วยเพราะมันเอามาสองยี่ห้อเลยเพราะมันเอามาสองยี่ห้อเลย
ไม่ใช่ลูกค้าด้วยเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน
วางวางข้างกัน มีอร่อยดีกับเจ้าเกาะ
ชาวเกาะทำหมูอร่อยดีทำเนื้อ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
แยกกัน
จริงปะเนี่ย
จะได้วัดกันไปเลย
อุ้ย
และถ้าลูกค้าเข้าหนึ่งกันอ่ะจะสามารถทำเนื้อและหมูไปคนเดียว
ผมสามารถกาอีกอันหนึ่งออกได้ทันทีเลยถ้าคุณซื้อเทปนี้ ทีหลัง
ซื้อที่หลังด้วยเหรอ
ถ้าสมมติลูกค้าเป็นไอติมรสกะทิมาอย่างเดียวให้คุณใช้แทน
ผมเอามาละลายได้ ถ้ามาเป็นไอติมแบบโลกะทิผมสบายเลยไม่ต้องใช้น้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บทัพพีอยู่ไหนวะ
แบงค์ไปดูอยู่
มึงเชื่อไหมไม่มีใครไปหาทัพพีให้มึงตอนนี้ มันเดินเข้าไปเมากันอยู่ นี่ตากล้องใหม่เนี่ยคุณ
สุดหล่อนะ
คุยกับเขานี่
ผมว่าหน้าเขาเหมือนแบบ คุณชายห้าคนอะจุลเทพอะ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ใช่
แต่ถ้ามึงอยากซื้อหวยบอกเขาได้นะ เมื่อวานส่งโพยหวยเข้ามาในกลุ่ม เรียบร้อย
จริงปะเนี่ย ถูกปะเนี่ย
ถูกอะไรแล้วเขาขายอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอเนี่ยถูกปะเนี่ยตะหลิวเนี่ย
ถูก อ่ะจุดเตา
จุดเตาไม่มีอะไรยาก เปิดหัว
การจุดเกาแต๊สเนี่ยจริงๆแล้ว
เตาแก๊ส
มันมีวิธีการที่หลากหลายอุ้ย
นี่เสร็จแล้ว
นี่จุดเนียน
แบบนี้คือจุดแบบมี passion เหรอพี่โอ
ใช่ ถูกตุกไม่ยาก แล้วก็
เวลาใส่กะทินี่ใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหน
เราต้องคั่วพริกแกงครับ
อะไรเงี้ยใส่ปริมาณยังไงอะ
ก็ประมาณ กาวใส่ไปนิดเดียว ไม่ต้องเยอะแล้วก็เนื้อผมนี่ประมาณ โลเกือบสามโลนะเอ็นอย่างเดียวนี่โลโลครึ่ง
อ่า
แล้วก็เนื้อนี่ประมาณโลครึ่ง
เออ
เกือบสามโลเพราะว่าผมพอผมต้มออกไปแล้วอ่ะไอ้มันมันออก
อันนี้คือพริกพริกแกง
พริกแกง
พริกเผ็ดทั่วไป
พริกเผ็ดทั่วไปครับทำแกงกะหรี่คือใช้พริกเผ็ดทั่วไปแต่ว่าในตลาดเขาจะมีพริกแกงกะหรี่เขาจะผสมผงกะหรี่มาแล้วทีเนี้ยผมไม่ชอบผมชอบพริกแกงแดงมาแล้วใส่ผงกะหรี่ข้างนอกอร่อยกว่าหอมกว่า
ซึ่งมันก็ไม่ได้ชอบมึงมึงยังไม่ชอบมันอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก
แล้วพี่โอมบอกยังอันนี้แกงกะหรี่ไทยนะเดี๋ยวคนดูคิดว่ากะหรี่ญี่ปุ่น
กะหรี่ไทยกับกะหรี่ญี่ปุ่นต่างกันยังไง
กะหรี่ญี่ปุ่นร้องอีคือครับกะหรี่ไทยร้อง
ดีเหรอ
ดี
เออแค่ไปเลยนะ
กะหรี่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเอาแบบว่าเอาเนื้อเอาเนื้อเอามันเนื้อไปตุ๋นตุ๋นเป็นเวลานานมากกับ
น้ำสต๊อกน้ำสต๊อกซึ่งมีแบบพวกหอมใหญ่อ่ามันฝรั่งอะไรก็แล้วแต่แอปเปิลอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำอ่ะ
คนจนน้ำเป็นเป็นตัวพี่ก็เคยทำแล้วนี่
ใช่
ซึ่งมันใช้เวลานานมากถ้าพี่จะไปทำงานบ่ายสามพี่ไม่ได้กิน
ก็กูตอนแรกที่มึงบอกว่ามึงจะทำแกงกะหรี่กูถึงแบบไอ้เหี้ยมีเวลาเหรอ
ไม่มีไม่มี
แต่เนี้ยวิธีการทำอ่ะผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับแกงเขียวหวานเลย
อืม ใช่เนี่ย ผมก็ใส่พริกแกงลงไปคั่วก่อน คั่วให้มันหอม
อ่ะกลิ่นเริ่มมาแล้ว
ใช่พริกแกงเพราะว่าถ้าเราโขลกเองมันจะหอมกว่าที่เราซื้อตลาด
ไอ้ถ้าเรารีบอ่ะไฟมันแรงกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้พี่
อ่ะ
ถ้าเรารีบเราควรมาทำกับข้าวที่หลัง
ชอบที่ทำอาหารไปด้วยแล้วก็วิ่งซื้อของไปด้วย
เรียวๆครับ
มันดูทรมานดี
อันนี้อันนี้หม้อหมู
อร่อยไหม
ต้องแยกทับทิม
อันนี้เขาแถมมาให้เขาบอก
เหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ว่าหมู
มาแล้วค่ะ ที่นี่มี
โอ้ยดีมาก
อุ้ย ดูเวดูวันหมดอายุก่อนนะ
ค่ะปีสองห้า
มีไหนช่วยบอกนะ
นี่ไงพัดลมอ่ะเปิดเปิดไงเนี่ย
ได้พี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราไอ้นี่กะทิไปเรื่อยๆก่อน อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อากาศมันถ่ายเทอ่ะ
พี่ลองกินไหม
ใช่ อันนี้อ้วนหรือเปล่ามีน้ำตาลเพราะว่าตอนนี้ลดน้ำตาลอยู่
อันนี้มันหวานมัน
อ๋อถ้า
น้ำตาลที่อะไรนี่มันขนมปัง มึงดู ไอ้เฮียมจะเป็นน้ำตาลได้ยังไง
เขาโมโหเลย
ดาวไม่ไม่เบิ่ง
พี่โอ่งรีบทำเถอะ
แล้วหนูมือมือหนูเลอะด้วยอ่ะ หนูอยากกินชิ้นหนึ่งอ่ะ
อุ๊ย
ไปล้างทำข้าวไปล้างทำข้าว กินชิ้นเดียวกันนะครับนี่มีคอมเมนต์มาแล้วอุ๊ยกินชิ้นเดียวกัน
มาแล้วติดแล้วติดแล้ว
อีจะเอาชิ้นไหนอ่ะ
เอ้ยรีบๆเดี๋ยวกูอ่านข่าวของโลกนี้ก่อน
เนี่ย คือพี่อ้อมหาอะไรทำไปเรื่อยแล้วอะตอนเนี้ย
เมื่อจะเสร็จ
ประเด็นคือไม่เขามาทานด้วยสุดยอดเลย
คือตั้งแต่เขาทำไอ้โฆษณาทำแบบหนังก็คือเขาจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน
น่าหาทำไปเรื่อยแล้วพี่ออง ข้างหลังพี่อองอะ
พี่คนไว้พี่คนไว้เคี่ยวไว้ให้มันหอม
มันหาว่าพี่เป็นคนไปเรื่อยแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้คนไอ้นี่ไปเรื่อย
เนี่ย
ทำไมทำอย่างนั้นนะคะ
พี่ เออ แล้วถ้าสมมติว่ากูแบบกูไอ้นี่มึงก็หาว่ากูเป็นคนคนไม่ดีเพราะว่าพริกไม่แตกตัวอีก
ถ้าคนจริงโอนตินต้องละลายโอนตินต้องละลาย
ไปให้อาหารแมวก่อนดีกว่า
ไปแค่แค่นี้กัน
เอาไหมกินไหม
เอาที่เป็นไส้กรอกที่เป็นเนื้อสัตว์ เอาเอา
อุ้ย อุ้ย
นางเอกมาแล้ว
เอ้ย
อุ้ย
โห
นางเอกมาแล้ว
อินฟลูเอนเซอร์
แล้วสายตาเปลี่ยนจากที่มองพี่ปิมเลยงงมาก
เมื่อกี้ดาราเป็นไงมันเราพูดถึงดาราเป็นไง
อ้าว
อ้าวคุยกับเฟรมแล้ว
ไม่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  ก็มันต้องทัก
อ้าว
actor ดิไปทักตากล้องทำไม
เออ ดูทาง actor ไว้มึงเห็นตากล้องแดกของ
อ่ะไอ้นี่จับดูดิ
ดูไว้อะ
กล้องสอง
เป็นตากล้องอะมึง
เออ
มึงเนี่ยเป็นไงตากล้องมึงเนียนเนียนแดกหยิบแดกของ
แกะผงกะหรี่ไว้พี่องค์ละสามซอง โอ้ย น้องกระโจกใจตื่น น้ำปลากับน้ำตาลแล้วก็เตรียมผงรสดีไว้หน่อยเถอะเออเกลือยาวด้วยเราไม่ต้องทำอะไรมากหรอกเพราะว่าเรา ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าเราไม่ได้มาสอนทำนะเพราะว่าเรามาทำให้กิน ถ้า
เพราะเดี๋ยวนี้ช่องเราไม่ทำรายการอาหารแล้ว ใช่ปะ
แต่ว่าจันทร์อังคารทำอาหารนะจันทร์อังคารทำอาหารนะ คนไปเรื่อยเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนี่แหละอยากทำอะไรก็ทำ
เสร็จเลยป่ะพี่
ใช่เพราะว่าเหนือ
แต่ต้องรอ
เหนือเนื้อ
พูดอ่ะ พูดอ่ะให้มันเป็นคำดิ
เนื้อตุ๋นมาแล้วแป๊บเดียว
อ๋อ
นี่
ใส่กะทิอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าดูดิ
ไหนดูดิอันนี้มันเป็นยังไง
ดูในหม้อก็ได้เฟรม อันนี้หม้อหมู
มันต้องข้นเลยป่ะพี่
ไม่ไม่ไม่ ตีให้มัน
อุ้ยหนูไม่ได้กินแกงกะหรี่ไทยแบบนี้มานานแล้วอะ
เออคนไว้ แล้วก็ใส่อันนี้ไปเรื่อย เติมไป
พี่โอ่งรู้ป่าวว่ามันมีร้านนึงอยู่ตรงแบบใกล้ๆเสาชิงช้าเป็นร้านแกงกะหรี่ไทยอะ อร่อยอร่อย
ต่อไปเตอร์ นี่
พี่โอ่งนะ
นี่ พออันนี้ของหมูใช่ป่ะ กูชอบแก๊สที่นี่มาก แรงแบบว่า นี่เฟรม
ใส่เลยเหรอ
เพราะว่าจะเอาหมูลงไปตุ๋นก่อน
อ๋อหมูหมูดิบใช่ไหมพี่
เพราะว่าหมูพี่โอ่งไม่ได้ตุ๋นมาแต่ว่าหมูอ่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วมันมันไม่ได้เหนียวมันเอ็นเนื้อเหมือน
อ่าอ่านึกออก
ชิ้นส่วนเนื้อแต่กูบอกเลยว่าเนื้ออร่อยแน่ๆเฟรม
อยากกินแล้วว่า
เพราะว่ากูตุ๋นเนื้อมาก็อร่อยแล้วอ่ะ ตุ๋นเอ็นมาก็แบบว่า
ตุนตุนสามชั่วโมงเลยเหรอ
เออ
อันนี้คือใส่ใส่ผงกะหรี่สามถุงใช่ไหมพี่
แล้วแต่เราอะใส่ถ้าใส่มากมันก็ฉุน
อ่าชุนไป
เนี่ยใส่ไปเลย ใส่ไปสักหนึ่งช้อนหน่อย เพราะว่านี่มันนี่ นี่
แต่กลิ่นมันเริ่มใช่แล้วนะ
อ๋อหมายถึงกินแกงเหรอ
กลิ่นกลิ่นพี่
เราก็ใส่หมูไปเลย
แล้ว
เป็นแฟนของคนทำอาหารต้องทำอาหารเป็นนะคะ
มึงได้กินกะหรี่ยัง
ได้แล้ว พี่บอกว่าเราใส่ฟักตอนไหนอะ
ใส่ตอนท้าย
เราไม่ได้ใส่ฟักไปให้มันละลายก่อนหรอพี่แบบให้มันแบบ เปื่อย
มึงไม่มาเป็นทำเองวะมึงเป็นตากล้องเอาใหม่วะ
ๆผมอยากรู้ไง
อะไรวะนี่เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยนี่เอฟเอ็มดู
อุ้ย เสร็จแล้วพะเนง
ตุ๋น กะหรี่กับมึงเรียกกะหรี่ให้กูหน่อย
แกงกะหรี่
ผมกะหรี่เราน้อยไปปะวะ
หนูว่าไม่พี่โอ่งมันงั้นมันจะไม่ออกแกงไทยนะ
เราจะตุ๋นแล้วก็เคี่ยวไปแป๊บนึง ถ้าทำแล้วแบบมันเผ็ดอ่ะก็คือเป็นแกงฟักอะนะเออแต่ว่าให้ทุกคนช่วยว่าพูดให้ว่ามันเป็นแกงกะหรี่นะ
พี่โอ่ง
อืมใส่ไปหมด
แล้วเอ็นกับเนื้อลงตอนไหนอะพี่โอ่ง
ลงตอนนี้แหละเดี๋ยวแป๊บนึงให้กะหรี่มันแตกก่อน
นานปะ คำพูดคำจา
ไม่ใช่ผงกะหรี่มันเป็นก้อนมันจริงๆมันต้องมีแป้งมันด้วยนะให้น้ำมันข้นๆแต่ว่าเราไม่ต้องเพราะว่าถ้ามันไม่ออกกะหรี่ก็คือออกฟัก จบ ใส่เอ็นลงไปก่อนเลย นี่ พี่ผมใส่เอ็นลงไป อู้อู้อู้ อึบ ดูดิเอฟ โอ้โห ขอเขย่าก่อน ต้องตรงนี้กะทิ เติมกะทิไปเรื่อยๆ
นี่
โอ้โคตรอร่อยอ่ะ
อ๋อใส่ปลาแล้วเหรอพี่
อันนี้หม้อหมูเราไปถ่ายหม้อเนื้อ
อ๋อ
เอา น้ำตาลใส่อีกหน่อย
อุ้ยหอมว่ะ
โคตรอร่อยเฟรมชิมปะ
เดี๋ยวค่อยชิม
มา
เดี๋ยวหิว
เฟรม เอ้ยพี่โอ่งขอเอากะทิมาอีกกล่องนึง
ทำไมเป็นไง
เนี่ย พอเราดูดิให้ดูให้ดูในหม้อ เนื้อที่เราตุ๋นมาแล้วเนี่ยพอมันเป็นเอ็นเนื้อมันจะเป็นเจลาตินเว้ยดูดิ
เฮียคนน่ากิน
ทีนี้เราก็จะปรุงปรุงปุ๊บใส่ผักก็รอให้มันสุกไปนิดนึง นี่ปรุงก็ไม่มีอะไรครับน้ำตาลปี๊บประมาณสัก น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะผมใส่ไปสัก ประมาณนี้ครับหม้อใหญ่นะเนื้อสามโลนะ นี่ ค่อยๆใส่นะครับ ขอน้ำปลาหน่อยเจ้า ปรุงแค่นี้พอ
พรุ่งนี้แค่นี้เลยเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
เข้าไปแล้วโคตรอร่อยหนูรู้แล้วพี่โอ่งเก่งทำแกงเว้ย
อืม
แค่สองอย่างเลยนะ
น้ำปลา เออเครื่องแกงมันอร่อยอยู่แล้ว
ไอเฟรมโคตรอร่อยเดี๋ยวกูให้มึงชิมเลย
อืม
กินแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยคือน้ำลายแต่คือน้ำลาย
หิว
ขอน้ำปลานิดนึง
เฮ้ยพี่โอ่งทำอะไรให้ทานนะ
แกงกะหรี่
ทำไมทำไมถึงอยากทำเมนูนี้ให้ออฟฟิศหนูอ่ะ
พี่ผมคิดว่าแบงค์เป็นกะหรี่
อุ้ย อะไร นี่ตัวท็อปเลยนะคะบอกเลยโต๊ดอ่ะเขาเรียกว่าตัวโต๊ดปะ
เนี่ยหมูเนี่ยผมทำไปแล้วนี่ทุกคนดู
อ๋อตัวจอ
รอแค่นี้มันสุก รอแค่ฟักมันนี่
ห้าแกงกะหรี่ที่ไหนใส่ฟัก ว่าย
แกงกะหรี่ไทยไง
จริงเหรอ
อืม
เคยแต่กินแกงกะหรี่ที่มันใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันฝรั่งอย่างเงี้ย
อ่ะ แบงค์มาชิม อันนี้แค่หม้อหมูนะ
นี่แหละนี่แหละ
รับกล้องด้วย
อุ้ยอร่อย รสชาติออกแกงเทโพ
อ้าว
ไอแบงค์
ไม่เหมือนแกงกะหรี่เลย
แกงกะหรี่ไทยแกไม่เคยกินหรอเป็นแบบนี้
จริงเหรอ
มันจะมีกลิ่นกันผงกะหรี่ขึ้นมา
มันเหมือนแกงเทโพอ่ะ
ไอ้แบงค์
อร่อยเอาผักบุ้งมาลงเลย
ไม่เหมือนมันจะไปเหมือนเทโพได้ไง
เอาผักบุ้งลงเลยแกงเทโพชัดๆ
อุ้ยพอนี่เดือดแล้ว
อืมแต่ขอหม้อหนึ่งเลยนะ เนื้อเนื้อเหรอพี่โฮง
แล้วทีเนี้ย เรา มีเตาแล้ว ทอดกุนเชียงให้หน่อย เราต้องใช้กุนเชียงเป็นเครื่องแดงกับหั่นพริกหั่นพริกเขียวให้หน่อยแล้วก็หั่นแตงกวา ไว้ด้วย
หั่นยาว
อืมแล้วก็เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
อ่า อร่อย ผมใส่รสดีนิดนึง เดี๋ยวพอฟักสุกนี่ก็ ตักเสิร์ฟได้แล้วนะทีนี้เรามาใส่ฟัก เอาฟักใส่เลยนะ อืม เราจะมาทอดกุนเชียงแต่ว่าเราจะทอดด้วยน้ำ เคยกินทอดกุนเชียงด้วยน้ำปะ
ไม่เคย เคยใช้แต่น้ำมัน
พี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกันพี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ล้อเล่น จริงๆถ้าใช้กุนเชียงทอดน้ำทอดด้วยน้ำมันแล้วมันจะไหม้ง่าย เราก็เลยนิยมแบบบางทีก็เอาไปต้มก่อนแล้วค่อยเอาไปทอดในน้ำมันอีกทีแป๊บหนึ่งให้มันกรอบนี่พอเจียวออกมันจะเป็นน้ำมันเลยเพราะว่ากุนเชียงมันมันเยอะเราต้องทอดจนกว่าน้ำมันจะแห้งทั้งหมด ถ่ายบล็อกวีไว้เลย
กินข้าวกินข้าวเย้ต่อแถวเลยนะคะพวกเราต่อแถวเลยนะคะ
เลยอันนี้หมูอันนี้เนื้อใครอยากกินอะไรตักเลย
จะดูนี่นะ ว้าวน่ากินมากเลยทำไมทำไมน่ากินสักขนาดนี้ ว้าว
แล้วน้ำหม้อหยดมือกู
โย โยไปแจ้งเตือนอ่ะ
ไม่แจ้งเตือน
มึงก็รู้อยู่ว่าคนนั่ง
มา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 จะเป็นคนตักข้าวให้ทุกคนเองเหลือเลย
ไปก่อนนะ
ไปเลยไปบาท
โอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละขอยี่สิ
บบาท
ทำไมถึงไม่ได้เป็นพี่ป๊อปคนแรกเป็นคนชิมอ่ะ
ไม่เป็นไรให้หมามันกินให้หมามันกิน นี่ทั้งเอ็นเนื้อและกุนเชียง
เอาความ
กะหรี่ในโยง
เอาความจริง
อุ้ยนี่
เอาความจริง
แกงกะหรี่ในโยง
เหมือนเลยเหรอ
แบบนี้เลยคือแกงกะหรี่จีนมันจะมีความแบบกะทิมีความ
ครีมมี่
นั่นแหละคล้ายๆเขียวหวานอะแต่ว่ากลิ่นเขียวหวานจะไม่ออกมันจะออกไปทางแบบมีกะหรี่ใส่อะ
ปกติกะหรี่ที่ดีต้องเป็นไงคะ
กะหรี่ที่ดีต้องไม่แพง
กะหรี่ที่ดีต้อง ไม่รู้ไอ้โอ่งรู้ไม่รู้ไอ้โอ่งรู้
กะหรี่ที่ดีต้องที่แนนซี่
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้ทีม
ไอ้
ต้องทีมบอกว่ากะหรี่ที่ดีมึงรู้ที่สุดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
โอ้ยรอดูในคอหอสตอนะครับ
แต่พอความมันเป็นเนื้อคือเนื้อตุ๋นมันมีมันมันมีอะไรมันน้ำมันจะเป็น
ทำให้น้ำข้น
น้ำมันจะข้น
อร่อยจริงไหมครับพี่ป๊อป
อร่อยอย่างที่คิดเลยรสชาติอย่างที่คิดแต่จริงถ้าไปกะหรี่ในโย่งอ่ะเขาจะมี น้ำปลาพริกไว้อีกอันนึง เพราะว่าแกงเนี่ยมันจะเป็นแกงที่แบบเบสมันจะแบบมันจะไม่ไม่เข้มจัด
แต่อันนี้พอดีเลยพี่ป๊อป
นี่โอเคเลย
พี่ลองกินฟักเลยปะ
อืม นิ่มแล้ว
มาเราจะมารีวิวไปเลยค่ะคำโต
มันทำไม่นานนะพี่แต่ว่ามันนานตอนเราเตรียมแล้ว
นี่น่ากิน โอ้โห
โอ้
โอ้บอมบึ้ม
นานตอนไหนนะ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะครีมครีมอ่ะ
แล้วบักนิ่มมาก อร่อยมาก
คิดถูกมากที่มาวันนี้
พอดีคำลุยอ่ะ ร้อนร้อน
อร่อยอ่ะ เฮ้ยพิมพ์เลียปาก
ปากแห้งปากแห้งปากแห้ง
เรื่องกะหรี่ต้องถามเขา
ผมไม่ค่อยมีความรู้
หมูก็อร่อยนะอยากให้ทุกคนลองหมูด้วย
หนูจะเป็นคน
อันนี้หมูอ่ะ
มันมันมีเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ตำนานเล่าขานมาว่า มีคนในออฟฟิศเราคนหนึ่งที่ขับรถไปหา ถึงตึก
อุ้ยไอเฟรม
เป็นไม่ได้
เพราะว่าไอเฟรมเป็นคนเดียวในออฟฟิศที่ขับรถไปมา
ไอเฟรมส่วนใหญ่เขามันไม่อุดหนุน ส่วนใหญ่เป็นเว็บนอก
ไอแบงค์
ชายแท้พี่ชายแท้
ไอ้นัท
ชายแท้
เฮ้ย
อุ้ย
ดูพูด
ดูพูดข้าว
ไม่ใช่ไอ้ไอ้แมงมุมมันจะกินกุนเชียง
อุ้ย
ตกตกตกไม่เป็นไรพี่ยังมีก้าชีวิตเหลือแปด ไอ้นี่มันลองส้มจีนแล้วส้มจีนกินหมูอร่อยปะ
แล้วอะไรรู้ป่ะพี่โอ๊คยังมีคนไม่ได้กินแต่ไปเปลี่ยนให้จานใหญ่กว่าเพื่อน
ไอ้ อุ้ย
ก็อยากกินเยอะๆอ่ะ
ไม่อร่อยส้มจีนบอกไม่อร่อย
อุ้ยนี่ไงคะ
พี่มีคนมุดขึ้นมาตรงขาผม อย่ากางเล็บอย่ากางเล็บแบงค์แบงค์
อุ้ยพี่โอพี่โอมันติด
ไม่ไม่ถ้ามันจะมันจะโดดมันจะกาง
ไอ้
มันยังเด็ก
คุมไม่อยู่
คุมไม่อยู่คุมไม่อยู่
เดี๋ยว เอาหมูใส่หน่อย
เอาข้าววะ
ไม่เอาเอาใส่หมู
แล้วเนื้อตักไปเจอแต่เอ็นเหรอพี่โอ๊ค
โอ้ยใส่เอ็นมัน
แล้วพอเอ็นมันละลายมันจะมันจะแบบ
พอห่างก็ดีนะ
มันจะ
ไปปะวะ
อุ้ยกินให้หมดนะคะ
แต่หมูแบบ นุ่ม
เออพอแล้วเออ
ขอบคุณพี่โอ่งนะคะ
กูเห็นคนมากินแล้วชื่นชอบ
ชิมก่อนเลย
ผมดีใจนะเพราะว่าผมว่าทำกับข้าวอร่อยแล้วก็มันแค่ไม่มีคนกินแค่นั้นเอง
ดูเอ็นดิ ชามนี้สามสิบ
เอาหมูมันแต่ว่าหมูมันจะเป็นน้ำแบบไม่ข้นนะ คุณกินคุณกินยัง อะไรอ่ะ
ว้ายดูเองดูอย่างดี
ข้างบนบนสุด
ไอ้แบงค์มึง
ไอพีไม่กินหมูอ่ะ
นี่มือน้องจับ
เฮ้ยไอ้เฟรม
กินจานใหญ่กว่าเพื่อนเลย
มึงเป็นคนบอกให้กูตักจาน insert มันก็ต้อง
insert ไปแล้วค่ะ insert ไปแล้ว
insert มันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิวะ
แบงค์ทูโทนอ่ะเอาหมูด้วยเนื้อด้วยเหรอ
อะไรนะคะ อุ้ยพี่โอ่งดูทันนะ
กินจานทัพพียี่ห้ออะไรวะน่ะ
อะไรนะคะ
ตักโทนจมูกตักโทนจมูก
นี่แหละนี่
แบงค์อย่าลืมเครื่องเคียงอุ้ย
ขอทางให้แบงค์
ได้ยินมาว่า เขาไปอยู่คอนโดหรูหรา
อืม
แบบว่ามีคีย์การ์ดขึ้นลิฟต์ไปแล้วโผล่ห้องตัวเองเลยอ่ะ
ไม่มีคีย์การ์ด ไม่มีคีย์การ์ด
พี่โอ่งแล้ว
แต่โผล่ไม่มือเหรอ
สแกนนิ้ว
สแกนนิ้วมือ
แล้วลิฟต์ส่วนตัวแบบโผล่ห้องใครห้องมันถูกปะ
ลิฟต์นี่คือโผล่ไปถึงเนี่ยจะพบกับ butler ของเขาก่อน ที่ถามว่าคุณมาหาคุณแบงค์จริงหรือไม่ Do you uh, meeting with a bank gay?
No Mister Bank Mister ด้วยครับพี่มียศมีอย่าง
Bank
เออแล้วห้องหนูเนี่ยพี่โอ่งใช้เวลาสามวันนะขึ้นถึงห้องอะ จานลิ้นไปอ่ะ
แล้วล็อกผมล็อกอยู่ด้านล่างยาวไปล็อกชั้นล่างไอ้แบงค์คือวัฒนิกา
ชั้นบนอ่ะ
เป็นดาดฟ้าตากผ้า
ใช่เดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนั้น
โอ้นี่จาน insert เหรอมึงใส่บอกกี่ตั้งต้นอ่ะดูจาน insert ของ
จาน insert
โอ้ยแบงค์
insert ให้เลย
นี่จาน insert พี่อย่ามาอย่างนั้นอย่าไปพูดมันเป็นจาน insert
ไหนมันไหนพี่บอกว่าพี่ไปอินเดียมาแล้วพี่ไม่ค่อยเรียนแกงกะหรี่แล้วทำไมไอ้แบงค์
อ่ะพี่พี่กินแล้วพี่หลับตาพี่พูดเหมือนหนูพี่ว่าแกงเทโพปะล่ะ
ไม่ใช่แกงกะหรี่
แกงเทโพอ่ะเดี๋ยวทำกินเสร็จนะเดี๋ยวให้ทุกคนโหวตเลยว่าแกงเทโพหรือแกงกะหรี่
แกงเขียวหวาน
ว้าวเหมือนแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
อีก choice แล้ว
คล้ายๆแกงเขียวหวาน
อ่ะมันก็
ผมว่าพะแนงนะ
มันก็คือพะแนงแต่ว่ามันแค่ใส่ผงกะหรี่เพิ่มเข้าไป
หน้าปกคือแกงอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่แกงกะหรี่
พี่
อ้าวเรียบร้อยครับออกได้
จบ
หมูอร่อย
ก็คืออร่อยไม่อร่อยจนแมวงุ้มมันมันแหกคุกออกมา
มันอยากกินของมนุษย์
พี่โอเป็นแฟนอะ
อะไรนะแบงค์
อยากจีบพี่โอเป็นแฟนพี่โอโสดหรือเปล่าล่ะ
โสด
อุ้ยน้องกับข้าวอย่างนี้พูดเดี๋ยวเขาเสียใจนะคะ
ไม่แต่ถามส้มจีนก่อนนะ
โสดนี่มีแฟนแล้ว นี่ไม่ใช่พี่โอ่งหลักฐานชัดๆเลยวันนั้นวันที่ไป
โอ้ยดูแดดยากเหลือเกินกูจับปล่อยวัดเลย
โอ๊ย
จับแมวเหรอ
จับมึงเนี่ย
หลวงพ่อก็แมวเหมือน
ว่าจะเลือกใคร
เฮ้ย
เออเธอเป็นอยากก็คงเสียใจ
ผมเห็นพี่นัทจานที่สอง
เลย
อ่ะพี่พี่กินแล้วพี่หลับตาพี่พูดเหมือนหนูพี่ว่าแกงเทโพปะล่ะ
แกงเขียวหวาน
ช้อยแล้ว
แกงเขียวหวาน
ผมว่าพะแนงนะ
พะแนงแต่ว่ามันแค่ใส่ผงกะหรี่
ครั้งหน้าทำอาหารให้ Pongkool ยี่สิบสี่อีกทำอะไรอีกอ่ะเพราะเราไม่มีออฟฟิศอื่นให้ไปแล้ว
เหลือโคตรครู
โคตรครูวนกันอย่างนี้
วนกันอยู่อย่างนี้โคตรกู
โคตรครูโคตรครูนี่จะจะทวงซุปมะเขือตลอดเวลาเลยเดี๋ยวอาจจะไปทำซุปมะเขือแบบโคตรครู
เมนูซ้ำอีกแล้ว
บางกอกเซียก้าก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ใช่
วนกันอยู่อย่างนี้
เป็นคอนเทนต์วนเป็นแบบคอนเทนต์ move on เจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ
ไม่ไม่จบไม่งี้จบอีกแล้ว Energy ดิเฮ้ยเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้มหาสารคามไปวะเนี่ย
คืนนี้ไปบ้านเสร็จแล้วนะคะ
บ้านเสร็จแล้วเหรอเฮ้ย
วันนี้ไปตรวจบ้านแล้วค่ะ
เอาจริงป่ะผมยังไม่อยากให้เสร็จ
อุ้ยทำไมอ่ะ
เงินยังไม่พอ
พี่โอ่งนั่งอยู่กับใครนั่งอยู่กับใครเร็ว
เออเดี๋ยวกูโทรหาโอ๊ตให้กูโทรหาโอ๊ตให้
ไม่เดี๋ยวคืนนี้เรากลับมหาสารคามต่อไปตรวจบ้านเพราะว่าบ้านเขาช่างเขาส่งบ้านแล้วตอนนี้พี่ออฟเขาจะเข้าไปตรวจบ้าน ถ้าบ้านเสร็จปุ๊บเราก็ติดแอร์เข้าไปอยู่
คุณอย่าลืมนะแอร์ชั้นล่างผมจัดการให้
กี่ตัวนะพี่โอ่งที่เราคุยกันไว้
แปด
เอาไว้พ่อมึงอยู่เหรอ
ใช่พ่อผมอยู่
ถ้ามึงอยากจบคมๆกล้องไปที่นั่น
บ๊ายบาย
นี่แหละเดี๋ยวคุณก็มีแล้วส้มจีน่ารักส้มจีน่ารัก
ใช่จบ
บ๊ายบายอ่ะไอ้น่ารักมายัง